ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็ มี รถยนต์อยู่หนึ่งคันนะครับเป็นรถยนต์ Mitsubishi Pajero นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Pajero เข้ามาผมด้วยอาการ ออกตัวเกียร์สามนะครับออกตัวได้เป็นเกียร์สาม แล้วก็มีไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับรถคันนี้เพิ่งมาทำการ flushing ที่ผมไป ออยู่ ระยะเวลาประมาณไม่ถึง ไม่ถึงปีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่ถึงปี นะแต่ทีนี้ขี่ไปขี่มาเนี่ยมีอาการที่แบบว่า เอ่อเกียร์หายเฉยนะครับแล้วก็ มีเสียงดัง นะไฟเกียร์ถอยหายนะครับไฟเครื่องยนต์ก็โชว์ นะก็มี การตกใจนะครับ จึงนำรถเข้ามาผมนะก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าปัญหาที่แท้จริงเป็นอะไรนะ ใหญ่นะฮะ นี่ครับเป็นปาเจโร่นะฮะเป็นปาเจโร่ นะครับ อันนี้เรามาดูกันนะฮะ กับ Mitsubishi Pajero ตัดเครื่องนะฮะ ไฟเครื่องยนต์โชว์ นะครับไฟเครื่องยนต์โชว์ พอจะเลื่อนตำแหน่งนะฮะ อ่ารถมีการกระตุกนะฮะ เกียร์ อาร์ หายนะครับเกียร์ เอ็น ยังอยู่นะฮะ อ่าเกียร์ ดี กะพริบนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไปสแกนดูนะครับว่า อาการนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ นะครับ อ่านะฮะเกียร์ อาร์ นะครับเกียร์ อาร์ หายนะครับมีอาการกระตุกด้วย เกียร์ เอ็น นะครับปกตินะครับ เกียร์ ดี กระพริบนะฮะ รถขับได้ เกียร์สามเกียร์เดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปัญหามันคืออะไรนะก่อนอื่นเลยเบื้องต้นนะครับก็ต้องเป็นการสแกนโค้ด โอ บี ดี นะครับ นี่ไฟเครื่องยนต์โชว์นะฮะ อ่า นะเปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับเดี๋ยวไปสแกนกันครับ เอาไปดูกันครับว่าโค้ดที่จะได้เป็นโค้ดอะไรนะครับอ่าโค้ดเป็น shift solenoid บี นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสมองเกียร์โดยตรง นะครับ ปัญหา ของโค้ด solenoid บี นะฟ้องไปที่เป็น solenoid ในสมองเกียร์นะฮะสมองเกียร์จะเสียหรือเปล่านะครับจะเป็น solenoid จริงหรือไม่นะเพราะโอกาสที่จะเสียก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะฮะสำหรับรถที่ดูแลเรื่องระบบของเหลวตลอดนะฮะ จะเสียง่ายๆเป็นไปได้ยากนะครับ ว่าเราดูแลเรื่องน้ำมันเกียร์นะครับก็ ลูกค้าเพิ่งทำไปนะฮะ รถคันนี้ดูแลมาดีนะครับเป็นไปได้ยากที่จะว่าจะมาเสียแบบนี้นะฮะ แต่จะเสียไม่เสียเดี๋ยวไปดูกันว่าสาเหตุเป็นอะไรนะ ก่อนอื่นเบื้องต้นนะครับเปิดฝากระโปรงอะ เขาจะไปดูฝาโปร่งนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะฮะ ยาวหน่อย นะสำรวจ เบื้องต้นเลยนะ โอ้นะครับ อันนี้คือ รอยเท้า ของ น้องหนูนะครับเป็นไผ่เงียบ นะนี่เราเปิดมาดูพร้อมกันเลยนะ เป็นไผ่เงียบจากน้องหนูนะฮะ นี่รอยเท้าเพียบเลย นะครับรถคันนี้นะฮะ จะจอดซะส่วนใหญ่นะครับจะจอดซะส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยได้วิ่งนี่คือข้อเสียของการที่เราไม่เอารถไปใช้นะครับเป็นรถที่จอดอย่างเดียวนะใช้น้อยกว่าจอดนะฮะ จอดจะเป็นส่วนใหญ่นะ ก็จะมีแขกแขกภัยเงียบนะฮะ นี่รอยเท้าเต็มปีเลยนะน้องหนู นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะต้องไปตรวจตรงที่เกียร์นะครับว่า ในการไล่เบื้องต้นของผมเนี่ย มันจะเป็นเหมือนที่ผมคิดไว้ไหมนะฮะ ถ้ามาอาการอย่างนี้นะครับ รถสภาพนี้ดูแลตลอดแบบนี้นะครับอยู่ๆจะมาขับแล้วเกียร์เสียเป็นไปได้ยากนะฮะ ผมจะเดาว่า เป็นน้องหนูนั่นแหละนะครับที่มากัดสายไฟนะครับแต่ตรงจุดไหนเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบแล้วไปดูกันนะฮะ อ่ะครับ เนี่ยนะฮะ เจอแล้วนะครับปัญหา นะครับที่ลูกค้าขับมาให้ผม ทำหน้าตาตกใจ นะครับกลัวว่า เกียร์เสียเกียร์พังนะที่แท้ ปัญหาที่เจอนะฮะก็ จะเป็นเรื่องของสายไฟนะครับที่ถูก หนูกัดนะฮะ นี่ตอนนี้อาการเกิดก็คือไฟโชว์เกียร์กระตุกนะฮะ ไฟเกียร์ อา หายนะครับ และนี่ก็เป็นปัญหาที่เราเจอนะครับหนูกัดสายไฟนะฮะ ปัญหานี้เป็นปัญหาเรื่องใหญ่สำหรับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ก็อาจจะพัง คันนี้เนื่องด้วยจากที่เป็นลูกค้าของผมนะเป็น เอฟ ซี นะครับเพิ่งมาทำการฝัดเกียร์ไปได้ไม่ถึงปี รถมีอาการเกียร์กระตุกเกียร์หายนะ ไฟเครื่องยนต์โชว์เขาก็เอารถเข้ามานะ ก็ตรวจสอบกันเบื้องต้นนะครับยังไม่ถึงเข้าถึงข้างในนะโซลีนอยด์นะครับโซลีนอยด์จะอยู่ข้างในเกียร์ในอ่างเกียร์นะ ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยากมากนะรถสภาพแบบนี้นะในการวิเคราะห์เนี่ยสำคัญมากนะ เนี่ย ปัญหาที่เจอก็เป็น เจ้าหนูนะฮะหนูกัดสายไฟ เดี๋ยวก็จะทำการต่อกลับให้เหมือนเดิม นะครับ เกียร์ไม่ได้เสียง่าย ๆ นะ ถ้ามันจะเสียนะครับ ขาดการดูแลเรื่องน้ำมันเกียร์นะครับผม ก็ คลิปนี้ นะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ใช้รถทุกท่านนะฮะกับ มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งผลงานสำหรับของอู่แลคเกอร์ยนต์นะฮะ อยู่ที่อำเภอฝางครับผมยังไงวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ แค่นี้ ให้นะครับ ก็ยินดีกับเจ้าของด้วยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ ก็ขอบคุณครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดครับ